เมื่อกี้หายไปไหนนะครับก็ สวัสดีครับเมื่อกี้หายไปไหนเพราะว่า stream มันล่มครับก็คือผมใช้ YouTube Studio อัดแล้วมันล่มครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นไรครับ สงสัยมันอยากแย่ผมเหรอครับ หรือจะตัดคลิปจู่ๆมันก็จะล่ม นี่คือวิธีกำจัดเฟอร์รี่ที่ถูกต้องหนึ่ง ใช้รถกระบะโตโยต้าไปเหยียบมันซะสองโทรหาตำรวจนี่คือ spoil คลิปแต่ไปดูเนื้อหาภายในนะครับท่านผู้ชม ไม่ให้ดูหรอกนอกจากผมอัพคลิป เนื่องจาก YouTube ผมไม่กล้าพูดเดี๋ยวห้องผมจะบิน เนื่องจากระบบมันเนื่องจากคอมผมมันเป็นคอมมือสองแล้วโคตรจะกาก กากจัดด้วย กากที่สุดกากที่สุดใน3โลกด้วย จริงๆแม้ช่องผม ถ้าใครมีเป็นแบบร้านคอมดีๆผมจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็นี่ ด้วย ก็กรุณาเอาคอมดีๆมาให้ผมด้วยว่าคอมผม ปกคลิป เดี๋ยวขึ้นหลังเป็นสีดำ เขาผมเป็นแบบเก่าๆเขาท่านผู้ชม อย่าบอกว่า โอ้ยมันแหลก ได้แล้ว ก็คือ วันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขออัพคลิปก่อน ขออัพคลิปก่อนครับ ไม่ใช่ ไม่ ใช้คำว่าโอเคตลก นี่ ถัดไป ผมอัพคลิปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีไม่มีคนเลยเสียใจด้วย โอ้มาแล้ว เมื่อกี้ที่ผมมานั้นก็คือผมมาอ่านคอมเมนต์ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ OBS อัดครับขอโทษครับขอไปอัดใหม่ก่อนครับ